สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DailyLife
ผู้ใหญ่บ้านมาแต่นา
เอาล่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านที่เรา
มาถึงเราก็
ภารกิจของเราแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาสอบถามนะข้อมูลเบื้องต้นนะกับทางผู้นำชุมชนกันก่อนครับผม
จะมาสอบถามข้อมูล
มูล
เบื้องต้นกับทาง ผู้ใหญ่บ้านนะฮะว่าบ้านหลังนี้เป็นยังไงยังไงเนาะ
นั่งก็ได้เด้อค่ะ
ข้อมูลเบื้องต้นก็
เป็นยังไงอัน
มีลูกสามคนแต่นาบ่ค่อยมีเฮ็ดนี่
โอ้
หมา
เม้น
อยากออก YouTube
เม้นลงมา
มันก็
กับเขาด้วย
เออนั่งลงอย่าออกกันนะนั่งลงอย่าออก
บอกก็นั่งเนาะบ่เป็นหยัง
YouTube กันนะ
คือตาเห็นนี่แหละ
มาเม้นครับลง
หาเช้ากินค่ำ
ครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านของ ห้าชีวิตเนาะ นะครับทั้งห้าชีวิตนะครับ ก็คืออันนี้เป็นคุณแม่อันนี้เป็นคุณพ่อวันนี้ สุดบังเอิญนะท่านผู้ชมคุณแม่เนี่ยบ่มีงานจ้างเนาะ
ค่ะ
คุณพ่อก็คือกันมื้อนี้
ว่างงาน
อันที่งานที่เขาทำน่ะมัน
บ่มีไผจ้าง
คล้ายๆกับว่าเขาหยุดหนึ่งวันหรือว่าหยุด รอของนี่แหละเนาะไปทำงานก่อสร้าง
น้องๆก็ไปโรงเรียน
ก่อสร้างเพราะว่า ทำกับผู้รับเหมาถ้ามีงานก็ได้ทำ ถ้าบ่มีก็คือบ่ได้เฮ็ด
ครับ
คุณพ่อเนาะ
ถ้าแม่ก็เกี่ยวข้าวก็ได้เกี่ยวบ้างไม่ได้เกี่ยวบ้าง
ส่วนมาก ส่วนมากไม่ได้เกี่ยวหรอกใช้รถเกี่ยว
แม่นจ้ะ
ทันสมัยแล้วเนาะเขาจ้างรถเกี่ยว
เราก็เลยวันนี้เราก็เลยเชิญทางท่านผู้ใหญ่บ้านเนาะ นะครับมา สอบถามข้อมูลเบื้องต้นว่าลูกบ้านท่านนี้เนี่ยเราจะมาช่วยเหลือหรือว่าจะมา ช่วยต่อเติมซ่อมแซมบ้านอะไรอย่างเงี้ย ทางผู้ใหญ่บ้านอัน
ติดขัดอะไรไหม
ติดขัดอย่างอยู่บ่
บ่ติดขัดหยังแหละ
บ่ติดขัดเนาะ
ครับผม
ครับ แล้วอันลูกบ้านคนนี้นี่เพิ่นเป็นจังไดนิสัยใจคอน่าช่วยเหลืออยู่บ่
ก็น่าช่วยเหลืออยู่นะ
สมควรที่จะได้รับบ่
ได้รับอยู่ครับ
ใจดี
สมควรที่จะได้รับอยู่เนาะ
ช่วยเหลือสังคมอยู่
เพิ่นเขาอันช่วยเหลือสังคมยังดีอยู่เนาะ
ครับผม
โอ้เขาลำบากยากจนจริงไหม
จริง
อันที่นานี่มีสำนีดีบ่
ที่นานี่ก็สองคนกับอ้ายนี่
โอ้ที่นาเท่านี้เนี่ยแล้วแต่ละปีแต่ละอะไรนี่
บ่อยู่มองอ้ายอยู่หั่นก็
น้อย
ไล่ จักงานสามงานบ่
ๆอืม
ไร่กว่า
แล้วอัน
อันนี้ก็ไม่ถึงไร่นี่
นี่ก็ไม่ถึงไร่แล้วเพิ่น
ประมาณสองงาน
เฮ็ดหน้าแล้วเพิ่นสิพ่อ เอาพ่อกินอยู่บ่
พอกินซื้อกินไปวันๆ
ก็เฮ็ดงาน ซื้อกิน
งานคือกิน
ลูกก็สามคน
ลูกก็สามคน
นับมือได้ลูกบาด
มัดหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเนี่ย มีหลังนี้หลังเดียวเนาะที่สุด ที่สุดๆ นี่ก็เราก็ไปสอบถามทั้งผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่วันนั้นแล้วเราไปสำรวจแต่ว่าไม่เจอเนาะเห็นแต่แม่ผู้ใหญ่เนาะ เราก็เลยให้มาดูหลังนี้นะแต่ว่าวันนี้เราก็เลย
ตามข้อมูลแม่ผู้ใหญ่วันนั้นแม่ผู้ใหญ่ก็เลยแนะนำมาหลังนี้
ใช่ ใช่วันนี้เราก็เลยขอเชิญทางผู้ใหญ่มาเลย นะมาเห็นมาอะไรกับตาเลยเนาะ มาดูกับตาแล้วก็มาเป็น
ครับผม
อันนี้ก็ต่อเติมนี่ก็ของอบตหน่อยเดียว
CCF ของลูกด้วยห้องน้ำ ทีละนิดทีละหน่อย
นี่นะท่านผู้ชม คันสมมุติว่า ได้ซ่อมแซมได้เฮ็ดตรงใดกะ ขออนุญาตก่อนล่วงหน้าเนาะ บ่มีขัดข้องหรอกเนาะ
ครับผม
แล้วก็ ข้าวกินนี่หยังก็บ่พอเนาะแต่ละปีเพิ่นเนาะมีซ้ำนี้เนาะที่หน้าก็ได้มีซ้ำนี้เนาะ
บ่พอแล้ว กันบ่หาทำงานก็คือว่า อดแหละ
ชาวบ้านแถวนี้เขาก็เท่าที่ฟังดูนะเท่าที่สอบถามชาวบ้านในละแวกนี้เขาก็เห็นว่าสมควรที่จะช่วยเหลือ อย่างยิ่งเขาบอก นะก็ถือว่าถามผู้ใหญ่บ้านถามชาวบ้านในละแวกนี้ นะก็ เห็นด้วยพูดเหมือนกันว่าที่นาเขามีเท่านี้จริงๆ
ครับผม
แล้วก็มีลูกนะลูกกำลัง เรียนเนาะ
เป็นเยาวชนอยู่
รู้สึกว่าคนโตเนี่ยอยู่ม.3 เป็นผู้ชายแล้วก็ต่อมาก็ม.1 เป็นผู้หญิง แล้วก็
ป.5
ป.5 เป็นผู้หญิง นะฮะ ซึ่งวัยนี้กำลังต้องใช้เงินมากๆเลย นะเดี๋ยวอีกหน่อยลูกก็ต้องเรียนต่อเรียนอะไรอีกก็คุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานหารับจ้างเนาะเพื่อส่งลูกเรียน
ทำงานหนักแหละ
นะฮะ ก็เราก็อาจจะ มาช่วยดูนะต่อเติมอะไรนิดๆหน่อยๆทำโน่นทำนี่ให้
ครับ ก็นี่แหละเราก็สอบถามข้อมูลเบื้องต้นเนาะกับทางผู้ใหญ่บ้านนะผู้นำชุมชนไว้ก็ถือว่าได้ข้อมูลเยอะพอสมควรนะก็ตรงกับชาวบ้านที่เราไปถามหลายๆคนแล้วก็ตรงกับข้อมูลที่พ่อกับแม่น้องให้ไว้
นะ ครับผม ครับผม
เนาะ ยังไงก็เดี๋ยวเรา จะอัปเดตให้ดูนะว่าสภาพความเป็นอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างทีนี้จุดนี้ไม่ใช่บ้านนะบ้านจะอยู่ฝั่งหนึ่งจะอยู่ด้านนู้นตรงนี้มันมีร่มไม้เราก็เลยมาถ่ายตรงนี้กัน
ใช่ มันมีร่มไม้ เดี๋ยวเราไปถ่ายในคลิปถัดไปเนาะเดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูบรรยากาศ
ใช่ อ่ะ ยังไงก็ขอบคุณเนาะผู้ใหญ่
ในบ้าน
ขอบคุณค่ะ
บ้านนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่
ขอบคุณผู้ใหญ่
ที่
บ้านนะฮะ
นะคะ
เสียสละเวลามาให้ข้อมูลพวกเรานะครับผม
ครับผม
รายละเอียดเบื้องต้นให้พ่อหนุ่มแนะนำ
ครับผม
ชื่อหยัง
แม่ชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อบัวแก้วละแสนพรหมค่ะ
ชื่อเล่นแม่ ชื่อเล่นเด้
ชื่อแรดค่ะ
ชื่อเล่น
แม่เล็กเนาะ
ค่ะ
พ่อเด้
พ่อชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีครับ ชื่อจริงสุทธิชัยประตูครับ ชื่อเล่นชื่อเหี่ยวครับ
พ่อเหี่ยวอ๋อและพ่อเหี่ยว
พ่อเหี่ยว
พ่อเคยประสบอุบัติเหตุอะไรครับที่หน้า
ประสบอุบัติเหตุมารถล้มครับ
รถลงเหรอครับ
ในวัยรุ่น
ครับรถล้มแต่วัยรุ่นนะครับ
แต่วัยรุ่น
อ๋อพ่อ FC อาจจะสังเกตเห็นแผลที่หน้าพ่อเนาะ
แต่วัย
อ่า
อาจจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะพ่อก็บอกเลยว่าเคยเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
อ่าอ่า
ตอนสมัยวัยรุ่น
ครับสมัยวัยรุ่นครับ
ครับ
พ่อผู้ใหญ่
แล้วยังต้องไปหาหมอไปอะไรไหมครับตรงนี้
ไม่ครับ
อ๋อไม่ต้องเนาะ
ทำงานได้ปกติ
งานได้ปกติครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นผู้นำชุมชนเนาะของหมู่บ้านนี้อันนี้เป็นหมู่บ้านอะไรนะ
บ้านโพนทองหมู่2ตำบลโพธิศึกษาอำเภอสมานจังหวัดสกลนครครับ ผมชื่อนายบุญมาบุญเพิ่มเป็นผู้ใหญ่บ้านครับผม
แล้วชื่อเล่นของคุณพ่อเหรอคะ
ชื่อมา
พ่อมา คุณพ่อมาจริง
โอเคเนาะ
โอเค
ก็ข้อมูลเบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวในคลิป
ขอบคุณเบื้องต้น
ชื่อมาแกก็มาไง
ต่อไปเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านน้องๆเลย
เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะพา เราก็รบกวนทางผู้ใหญ่บ้านเท่านี้เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวเราจะพาคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยพาเราไปดูบ้านๆ
พยาบาลเพิ่นก็เวียกหลาย
ในบ้านนะอะไร เอาเพราะว่าเพิ่นธุระหลาย
กำลังมาหาด้วยค่ะ
พ่อเพิ่นต้องไปเกี่ยวข้าวไปทำธุระต่อ
นะพี่น้อง เอาขอบคุณหลายๆครับที่
ขอบคุณมากครับผม
พ่อก็รีบ
มาบอกข้อมูลเนาะ
ที่สละเวลามา
โดดออกจากงานเกี่ยวข้าวมาเลย
ครับผม <laughs>